INS Bhairav เป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่ล้ำสมัยที่สุดของกองทัพเรืออินเดียในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างขีดความสามารถด้านสงครามใต้น้ำ โดยเฉพาะในยุคที่เทคโนโลยีไร้คนขับกำลังเข้ามาเปลี่ยนโฉมสนามรบทางทะเลอย่างรวดเร็ว เรือดำน้ำไร้คนขับลำนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องจักรทางวิศวกรรมเท่านั้น แต่มันยังเป็นตัวแทนของความทะเยอทะยานของอินเดียในการเป็นผู้นำในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก INS Bhairav ถูกพัฒนาขึ้นโดยองค์การวิจัยและพัฒนาเพื่อการป้องกันของอินเดีย หรือ ดี อาร์ ดี โอ ร่วมมือกับกองทัพเรืออินเดียซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการขยายขีดความสามารถด้าน Autonomous Underwater Vehicle เอ ยู วี โดยชื่อ Bhairav นั้นได้รับแรงบันดาลใจจากเทพเจ้าในศาสนาฮินดูที่มีบุคลิกทรงพลังและเกรี้ยวกราดสะท้อนถึงความสามารถในการปฏิบัติการแบบลับๆและการโจมตีที่แม่นยำของเรือดำน้ำไร้คนขับลำนี้ ในแง่ของรูปร่างและการออกแบบ INS Bhairav มีโครงสร้างที่ออกแบบมาให้เหมาะสมกับภารกิจในทะเลลึก มันสามารถล่องไปใต้น้ำได้เป็นระยะเวลานานโดยไม่ต้องมีมนุษย์ควบคุมแบบเรียลไทม์ด้วยระบบนำทางอัตโนมัติและ เอ ไอ อัจฉริยะที่สามารถตัดสินใจด้วยตัวเองได้ในบางสถานการณ์เรือดำน้ำนี้สามารถตรวจจับสิ่งผิดปกติ เช่นเรือดำน้ำของศัตรูเหมืองทะเลหรือวัตถุใต้น้ำที่เป็นภัยคุกคามได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบขับเคลื่อนของ INS Bhairav ใช้เทคโนโลยีพลังงานแบตเตอรี่ลิเธียมขั้นสูง ทำให้มันสามารถทำงานได้อย่างเงียบเชียบ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากในการทำภารกิจสอดแนมหรือโจมตีเป้าหมายโดยไม่ให้ถูกตรวจจับโดยโซน่าของข้าศึกขณะเดียวกันโครงสร้างของมันยังถูกออกแบบให้มีความทนทานต่อแรงดันมหาศาลใต้น้ำลึก จึงสามารถดำดิ่งได้ลึกกว่าระบบทั่วไปที่มีใช้อยู่ในภูมิภาค INS Bhairav ยังสามารถติดตั้งอุปกรณ์พิเศษมากมาย เช่นกล้องความละเอียดสูงเซ็นเซอร์ตรวจจับเสียงคลื่นแม่เหล็กระบบสื่อสารเข้ารหัสรวมไปถึงระบบติดตาม จี พี เอส ใต้น้ำที่พัฒนาโดยอินเดียเองซึ่งช่วยให้มันสามารถประเมินสถานการณ์รอบข้างได้อย่างแม่นยำและสามารถส่งข้อมูลกลับไปยังฐานควบคุมบนฝั่งได้แบบเรียลไทม์ผ่านระบบดาวเทียมเฉพาะทาง จุดแข็งอีกอย่างของ INS Bhairav คือความสามารถในการทำภารกิจได้หลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่การลาดตระเวนการตรวจจับเรือดำน้ำศัตรูการเก็บข้อมูลใต้น้ำการปล่อยหรือกู้กับระเบิดไปจนถึงการสอดแนมพื้นที่เป้าหมายที่มีความเสี่ยงสูงโดยไม่ต้องส่งมนุษย์เข้าไปเสี่ยงชีวิต ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงให้กับเจ้าหน้าที่ทางทหารได้เป็นอย่างมาก ในด้านความมั่นคง INS Bhairav มีระบบป้องกันตัวเองในระดับหนึ่ง เช่นกลไกหลบหลีกอัตโนมัติเมื่อถูกตรวจจับ และสามารถทำลายตัวเองได้ในกรณีที่ไม่สามารถกลับไปยังฐานได้ เพื่อไม่ให้ข้อมูลทางเทคนิคตกไปอยู่ในมือของศัตรู ความสำเร็จในการพัฒนา INS Bhairav ยังส่งผลให้ประเทศอื่นๆเริ่มหันมามองอินเดียในฐานะผู้พัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศที่ทันสมัย มีการพูดถึงความเป็นไปได้ที่อินเดียอาจจะเสนอขายเทคโนโลยีนี้ให้กับพันธมิตรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือแอฟริกาในอนาคต ซึ่งอาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญต่อสมดุลอำนาจทางทะเลในภูมิภาค ในแง่ยุทธศาสตร์ INS Bhairav จะถูกนำไปใช้งานในทะเลอาหรับทะเลเบงกอลและพื้นที่มหาสมุทรอินเดียตอนใต้ ซึ่งถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่มีการเคลื่อนไหวของกองเรือจากหลายประเทศ รวมทั้งจีนและสหรัฐอเมริกาด้วยความสามารถในการทำงานโดยไม่ต้องมีลูกเรือ INS Bhairav จะสามารถลักลอบเข้าสู่พื้นที่ที่มีการป้องกันแน่นหนาเพื่อสอดแนม หรือวางระบบฟังเสียงใต้น้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ การพัฒนาเรือดำน้ำไร้คนขับนี้ยังสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ แอตแมเนียพาบีฮาราตหรืออินเดียพึ่งพาตนเอง ซึ่งนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีผลักดันอย่างจริงจังในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา โดย INS Bhairav เป็นหนึ่งในหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าอินเดียสามารถพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศขั้นสูงได้ด้วยตนเอง ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาการนำเข้าเสมอไป แม้ว่าเราจะยังไม่ทราบรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับสเปคที่แท้จริงของ INS Bhairav เนื่องจากข้อมูลหลายส่วนยังเป็นความลับทางทหาร แต่จากภาพรวมที่เปิดเผยต่อสาธารณะ ก็สามารถยืนยันได้ว่านี่คือหนึ่งในก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีของกองทัพเรืออินเดียที่น่าจับตามองมากที่สุดในปัจจุบัน และอาจเป็นต้นแบบของยานไร้คนขับในอนาคตทั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลก สิ่งที่น่าสนใจคืออินเดียไม่ได้หยุดเพียงแค่การพัฒนา INS Bhairav เท่านั้นแต่ยังมีการวิจัยและออกแบบรุ่นที่มีขนาดใหญ่ขึ้น มีพิสัยปฏิบัติการไกลขึ้นและสามารถติดตั้งอาวุธร้ายแรงได้ เช่นตอร์ปิโดอัตโนมัติหรือระบบอาวุธนำวิถีซึ่งจะทำให้ยานไร้คนขับใต้น้ำกลายเป็นเครื่องจักรสังหารอัตโนมัติในอนาคตอย่างแท้จริง สุดท้ายนี้ INS Bhairav ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีทางทหารแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ที่กำลังเกิดขึ้นในมหาสมุทรอินเดีย และอาจส่งอิทธิพลไปยังสมดุลของอำนาจทางทะเลทั่วทั้งเอเชียแปซิฟิก เป็นอีกหนึ่งก้าวที่แสดงให้เห็นว่าอินเดียไม่ได้เป็นแค่ผู้ตามอีกต่อไป แต่กำลังก้าวขึ้นเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีทางทหารระดับโลก